บทที่สามสิบห้า การคาดเดาของชินอ๋องไม่อาจดูเบา เมื่อตกเย็นมีรายงานเข้ามาอย่างเร่งด่วน ถึงการเคลื่อนพลของแคว้นฮ่วน เจียวหูฟังแล้วขยับยิ้มเหี้ยมเกรียม นับว่ารู้จักถอย รู้จักรุก แต่แผนล่อหลอกคงต้องทำให้ได้ ดังยามที่ยึดเมืองเป่าจึงจะสำเร็จ กระหม่อมส่งคนไปทูลองค์ชายสามแล้วพะยะค่ะ เฟิงถูกประสานมือกล่าว แต่สายตาของเขาอดที่จะเหลือบมองสายตาอยากรู้อีกคู่ที่อยู่ใกล้กับฉินอ๋องไม่ได้ มือบางยังคงจับตะเกียบเอาไว้มั่น แต่คนหนูเจ้ากลับตั้งหน้าตั้งตาฟังเขาเหลือเกิน นี่ออกจะน่าแปลกไปหรือไม่ ที่ท่านอ๋องไม่เอ่ยได้สักครึ่งคำ การศึกและแผนการรบมิใช่จะให้ใครรู้ได้ ดีส่งคนไปสอดแนมว่าคนที่ยกไปมีเท่าใด เปิ่นหวังยังต้องคบคิดอีกคราว่าโจมตีที่ใดจึงจะสาสมกับการตอบแทนแม่ทัพนานผู้นั้น ที่กล้าเหิมเกริมถึงเพียงนี้ เมื่อตอนเช้าฉินอ๋องแสดงออกราวกับไม่ถือสาคนผู้นั้น แต่ยามนี้กลับหาทางคิดบัญชี แม่ทัพหนานไม่เพียงยึดเมืองเป่าได้ชั่วคราว ยังกล้าท้าประลองกับท่านอ๋อง เห็นทียามเอาคืน คงตั้งใจเล่นงานให้หนักหนาสาหัสเป็นแน่ พะยะค่ะ เจียหูขยับมือคีบชิ้นเนื้อไก่เข้าปากอีกคราพระอารมณ์กลับมาสงบ ราวกับเมื่อครู่มิได้กล่าวหารือการศึกที่กำลังเกิดขึ้น ยามจื่อเกิดการดักซุ่มโจมตีขบวนทหารเฟิ่งฝูในชัยภูมิ เดิมทีแล้วแคว้นฮ่วนลงแรงไปมากกับการศึกครั้งนี้ ก่อนน่าจะบุกยึดเมืองเป่า พวกเขาลอบส่งคนเป็นโจรเข้ามาปล้นเสบียงชาวบ้านบางหน้า แต่ที่จริงแล้วสำรวจเส้นทางแคว้นเฟิ่งฝูในแถบชายแดนเอาไว้แล้ว แต่ในเวลาจริงเช่นนี้ เมื่ออีกฝ่ายไม่เดินตามแผนเหมาะเจาะ คงต้องย่อมเลือกวิธีดักโจมตีเป็นดีที่สุด และเลือกเวลาที่อีกฝ่ายคลายความระมัดระวัง แต่ท่าทีผ่อนคลายเงียบสงบ ซึ่งบ่งบอกว่าทหารที่ไม่ได้อยู่เวรล้วนพักผ่อน กลับเปลี่ยนไปราวกับภาพลวงตา เมื่อทันทีที่พวกเขาบุกเข้าโจมตี ทหารแคว้นเฟิ่งฝูกลับโผล่ออกมาทั่วทุกสารทิศ ธนูไฟพุ่งทะลวง ผู้ที่ด่าหน้าเข้ามาจนร่างทะลุทันควัน ใบหน้าของรองแม่ทัพแคว้นห้วนมืดครึ้ม เขาย่อมรู้ชัดว่าถูกตลบหลังเข้าให้แล้ว ดวงตาคมจึงเหลียวมองหาผู้เป็นเป้าหมายถัดไป เมื่อไม่พบร่างสง่างามที่นำหน่วยอาชาธมินมาตลบหลัง จึงรอบยิ้มดีใจ กวัดแกว่งดาบว่องไวกว่าเดิม ช้างเสื่องอู่หมิง พุ่งตรงเข้ามาหาศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างไม่ลังเล การศึกของเขาแม้เป็นรองฉินอ๋อง แต่ก็ไม่ใช่ด้อยกว่าร่างสูงสง่าในชุดเกราะสีเงินวาววับ ทวนในมือคล่องแคล่วประสานปราณเข้าจู่โจมอีกฝ่ายอย่างดุดัน ปราณสีทองแผ่กระจายรอบวรกายแกร่ง ดวงตาคมบัดนี้ทรงอำนาจไม่ต่างจากบิดา แต่อีกฝ่ายก็มีชัยด้อย ฐานะรองแม่ทัพฝ่ายขวามีได้ได้มาโดยการสุ่ม กระบี่ประสาทปราณสีทองหนักแน่นต้านทันควัน แต่ยังถอยร่นไปหลายก้าว ดวงตาคมสองคู่สบกัน ก่อนจะพุ่งเข้าหากันรวดเร็วประหนึ่งสายลม ไม่ปะทะกระบี่ก็ปะทะทวนยาว ที่ท่อนขาปะทะท่อนขารุนแรง ปราณของผู้นำทั้งสองล้วนเท่าเทียม ไม่ใช่เพียงสีที่ไม่ต่าง แต่ความลึกล้ำยังหาข้อได้เปรียบกันยาก องค์ชายสามตวัดควงทวนด้วยลำคอแกร่ง ยามโจมตีเลื่อนไหล ท่าทางยามก้าวรุกถอยล้วนรวดเร็วแต่หนักแน่น ดวงเนตรดุดันไม่แฉแววหวั่นไหว แม้เพียงนิด บ่งบอกว่าแม้พระชนมายุเยาว์วัยกว่าอีกฝ่าย แต่ไม่ส่งผลกระทบใดต่อจิตใจที่มุ่งมั่น อากาศรอบวรกายหนักอึ้ง และรุนแรงสม่ำเสมอ จนเฟิ่งถูที่นำกองกำลังพยัคฆ์ทมิฬมาสมทบ ไม่ต้องห่วงกังวล ตัวเขากวาดทหารแคว้นห้วนจนตายตกราวกับใบไม้ร่วง ผู้นำหน่วยอีกฝ่ายยอมเข้าประสานสกัดกั้นล้อมด้วยปราณสีทองที่มีติดตัว เฟิงถั่วย่อมสามารถต่อกรกับผู้ที่เข้ามารุมล้อมได้สบาย หุ่นเซอร์กวาดตามองรอบกายย่อมรู้ว่ายามนี้สถานการณ์ฝ่ายตนไม่สู้ดี แม้ตัวเขายังไม่พ่ายแพ้ แต่ทหารกลับตายตกไปกว่าครึ่ง ใบหน้าเคร่งเครียดจึงฉายชัด ยามรับกระบวนท่ารุนแรงจากคู่ต่อสู้ตรงหน้า ร่างหนาพันพลิกตลบทันควัน กระบี่แทงทะลุพื้นร่างกาย ตวัดใหม่วาดขาผ่านอากาศ กระแทกเข้าใส่อีกฝ่าย แต่เมื่อเบี่ยงหลบทัน เขาจึงทิ้งตัวลงเหยียบ แล้วยืนบนทวนที่พุ่งแทงเข้ามาชั่วครู่ อูหมิงหลีตามองด้วยความไม่ชอบใจ แต่การเคลื่อนไหวของเขาล้วนไม่ติดขัด มือหนาขยับหมุนทวนในมือ แล้วกระโดดฟาดขาหมายจะทำให้อีกฝ่ายเสียหลัก แต่ผู้ที่คิดจะรุก เมื่อถอยย่อมไม่คิดจะปะทะ รองแม่ทัพแคว้นห้วนกระโดดม้วนตัวถอยออกมา เขาตะกอนก้อง ด้วยปราณให้ผู้ใต้บังคับบัญชาถอยทัพ แต่องค์ชายอู่หมิงราวกับหมาป่าหิวโหย มีเหยื่อใกล้ตายตรงหน้า เขาจะไม่ไล่ล่าย่อมไม่ได้ อย่าให้พวกมันหนีไปได้ รับสั่งดุดันตะโกนก้อง ทหารแคว้นห้วน จึงราวกับถูกไล่ล่าแตกกระเจิง ไม่เป็นขบวนเท่าที่ควรฮุนเซอร์ขบฟันด้วยความแค้นเคืองแต่เขาเห็นชัดเจนแล้วว่าฝ่ายตนเสียเปรียบแน่นอน ซ้ำตนเองอาจจะถูกจับ จึงไม่คิดรั้งรอให้เสียเวลาธนูที่พุ่งตรงมา เขาทวนปัดป้องได้ ก่อนจะกระโดดขึ้นมา หลบหนีไม่คิดรั้งรอทหารแม้เพียงสักคน บัดซบสิ้นดี ช่างเซิ่งอู่หมิงคำรามเมื่อเห็นผู้ที่ปะมือทะยานขึ้นมาหนีไม่ได้เขาไม่คิดจะตามต่อแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าช่างไม่ใช่คู่มือที่ดีแม้เพียงนิดทิ้งทหารใต้บัญชาให้ตายตกแตกกระเจิงส่วนตนเองหนีเอาตัวรอดก่อนใคร องค์ชายสามเฟิงถูควบมาเข้ามาใกล้เจ้าของใบหน้าคมเข้มท่านเฟิงถูท่านยกคนมาเช่นนี้คงเป็นแผนการเสด็จลุงกระมัง เดิมทีแล้วเขารับรู้ว่ามีการลอบโจมตีจากการระวังและคาดเดาของเสด็จลุงแต่เสด็จลุงไม่ได้เอ่ยปากว่าจะส่งคนมาซ้ำยังมีรับสั่งให้เขานำทหารด้วยตนเองการที่ท่านเฟิงถูที่เป็นคนสนิทปรากฏตัวพร้อมหน่วยพยัคฆ์ทมิฬบางส่วนเช่นนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแผนกระมัง เป็นเช่นนั้นพะยะค่ะเดิมทีท่านอ๋องหมายจะตลบหลังอีกฝ่ายแต่เมื่อเห็นว่าหนานซุนช้างไม่ได้นำคนด้วยตนเองคงเป็นแผนลวงแน่จึงขบคิดปรับเปลี่ยนแผน เช่นนั้นยามนี้เสด็จลุงบุกโจมตีข้าอีกฝ่ายหรือ เดิมทีควรเป็นเช่นนั้นแต่ในเมื่อยามที่ชิงเมืองเป่าคืนคนของเราได้เข้าไปก่อความวุ่นวายในค่ายของพวกมันแล้วพวกมันย่อมระแวงว่าจะเกิดเรื่องเช่นนั้นหรือคิดใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้นรับสั่งว่าหากพวกเราคิดได้ว่าควรลอบโจมตีพวกมันพวกมันก็คงคิดได้เช่นกันและคงคิดจะดักล้อมจับคนของเราด้วยยามนี้ชินอ๋องจึงประทับอยู่ที่เมืองเป่าพะยะค่ะ แม้จะไม่ได้สร้างความเสียหายให้ข้าอีกฝ่ายแต่พวกมันที่บุกมาหาเราก็ยังเสียหายหนักซ้ำยังไม่ต้องระแวงว่าเมืองเป่าจะถูกบุกโจมตีหากนานซุนฉางไม่รู้ว่าพระองค์ไม่ขยับตามแผนเลยซ้ำคนของตนที่ใช้ล่อยังแพ้ย่อยยับกลับไป ใบหน้าคงบิดเบี้ยวเป็นที่น่าเกลียดชวนมองอย่างยิ่ง ส่างเซิ่งอูหมิงอดที่จะขำออกมาไม่ได้เสด็จลุงทำเช่นนี้นอกจากจะนับว่าเป็นการตลบหลังแล้วยังตบหน้าอีกฝ่ายอย่างจัง องค์ชายทหารแคว้นห้วนตายหมดแล้วพะยะค่ะ เสียงขบขันระงับลง ยามที่คนสนิทเข้ามารายงาน จัดการนำศพไปเผาเสียคืนนี้เพิ่มเวรระวังรอบค่ายให้ดีกลิ่นเลือดอาจล่อพวกสัตว์ป่ามาตามทางได้และรุ่งเช้าเราจะออกเดินทางทันที พะยะค่ะ กระหม่อมต้องนำคนกลับไปรายงานท่านอ๋องเช่นกัน องค์ชายสามระวังพระองค์ด้วยพะยะค่ะเฟิงถูเอ่ยเมื่อทำหน้าที่แล้วเสร็จ ขอบคุณท่านเฟิงถูที่ช่วยเหลือวันพรุ่งข้าจะไปพบเสด็จลุงด้วยตนเอง เจ้าของร่างกำยำตอบรับและตวัดตัวขึ้นหลังม้าอีกคราเฟิงถูส่งสัญญาณให้คนหน่วยพยัคฆ์ทมิฬควบทะยานม้าตามตนกลับไปที่เมืองเป่าทันทีตามรับสั่งชินอ๋องที่เพียงให้มาช่วยเหลือองค์ชายสามแต่ไม่ให้พักที่ค่ายด้วยพระองค์รู้ดีว่าวันพรุ่งทหารทั้งหมดของแคว้นเฟิ่งฝูย่อมเดินทางถึงเมืองเป่าดวงตาคมเหลียวมองศพทหารแคว้นห้วนอีกครั้งยามที่ควบม้าผ่านคนพวกนี้วิ่งเข้ามาตายโดยแท้แต่แบบนี้แล้วกำลังคนของแคว้นห้วนลดลงไม่ต่ำกว่าพันคนเป็นแน่ เดิมทีแล้วความสามารถขององค์ชายสามเขาไม่ต้องมาก็ย่อมชนะได้ แต่ท่านอ๋องคงต้องการล่อลวงรองแม่ทัพแคว้นห้วน ว่าพระองค์ตกหลุมพรางแล้วจึงส่งเขามาเช่นนี้ การศึกทั้งชิงไหวชิงพริบ เล่ห์กลตลอดเวลา แต่เขาก็แน่ใจว่าแผนการทั้งหมดจะทำให้ท่านอ๋องไม่แพ้พ่ายได้โดยง่าย ความคิดเจ้าแผนการของแม่ทัพนานผู้นี้ จะว่าคล้ายฉินอ๋องก็คล้าย แต่เกรงว่ายังด้อยกว่าหลายขั้นอยู่ดีซ้ำยังเจอคนเช่นนี้ ยิ่งดูเหมือนท่านอ๋องจะยิ่งสำราญ และยิ่งสำราญมากเท่าใด ก็รวมเป็นหายนะต่อคนผู้นั้นได้ง่ายๆทั้งสิ้น ในฐานะผู้ที่รับใช้ฉินอ๋องมานาน เขาเกรงว่ายามที่ท่านอ๋องแสดงสีพระพักตร์ดุดันยังปลอดภัยกว่ายามยามพระโอษฐ์ การคาดเดาของเฟื่องถูนั้นไม่ผิด พอเจียหูสำราญกับการบดขยี้แม่ทัพต่างแคว้นเสียเหลือเกิน ยามที่คนสนิทนำคนออกไป พระองค์ก็ยังชักชวนหัวหน้าหน่วยอีกสองคน ควบม้าออกไป ใช้เวลาไม่ถึงชั่วยาม นับตั้งแต่เสด็จออกไป ก็กลับมาพร้อมหัวคนหนึ่งหัว พร้อมรอยยิ้มบาง ยามโยนลงจากม้า ให้กลิ้งหลุนๆไปตามพื้นก่อนจะรับสั่ง เอาไปไว้ให้กับทหารแคว้นห้วนที่ถูกขัง เอินวางให้เวลาล่ำลาหนึ่งคืน วันพรุ่งค่อยนำเสียบประจานหน้ากำแพง เจียหูชะงักก่อนจะขบคิดถี่ถ้วนอีกรอบ นำไปไว้ที่อาณาเขตระหว่างแคว้นห้วน กับเฟิ่งฝูดีกว่า กล่าวจบเจ้าของร่างสง่างาม ก็ตวัดขาลงจากหลังม้า โดยท่วงท่าชวนมอง แม้ว่าอาภรณ์สีเข้มที่สวมใส่จะเต็มไปด้วยกลิ่นไอโลหิตคละคลุ้งก็ตาม ก่อนหน้านี้ เส้นสายสีน้ำเงินงดงามราวกับผืนน้ำลึกล้ำที่มีปลาแหวกว่ายทำให้ผู้ที่เปิดประตูห้องผู้อื่นอย่างถือวิสาสะอดที่จะแปลกใจไม่ได้ แต่ถึงแบบนั้นพระพักตร์กลับยังคงนิ่งสงบ ยามจ้องมองเจ้าของปราณที่แผ่กระจายออกมาราวกับบึงน้ำพระบาทมั่นคง เดินตรงไปยังเจ้าของร่างบางที่ยังคงจดจ่ออยู่กับการฝึกปราณโดยไม่รู้สึกตัว ยิ่งพระบาทที่ก้าวเดินไร้ซุ้มเสียง อย่างผู้ที่ฝึกฝนมาอย่างดี ยิ่งไม่น่าแปลกใจ แต่ผู้ที่รักษาสีหน้าสงบนิ่ง กลับอดที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ เมื่อเห็นแสงสว่างวาบราวกับว่าเป็นเส้นวิ่งวนในตำแหน่งหัวใจของผู้ที่อยู่เบื้องหน้า เจียโหอยากดึงแผ่นหยกออกมาดู แต่ยามนี้อีกฝ่ายกลับซุกซ่อนเอาไว้ข้างในเสื้อ โดยไม่ได้ร้อยกับเส้นด้ายเอาไว้ดังแต่ก่อน ความหงุดหงิดฉายชัดในดวงเนตรคมชั่วครู่กับความเจ้าเล่ห์ของอีกฝ่าย แต่เขาไม่ได้มาเพื่อเอาหยกคืนในยามนี้ จึงหันไปเอ่ยกับพยัคฆ์ทมิฬให้ปลุกอีกฝ่ายออกจากสมาธิ และหมุนกายเดินออกไปรอด้านนอก อีเหลียนเปิดเปลือกตาด้วยความงุนงง ตามมานี่ เจียวหูมีเรื่องจะให้เจ้าช่วย คิวเรียวเลิกขึ้นด้วยความข้องใจแต่มองสายตาคมกริบประหนึ่งจะเชือดเฉือนให้เนื้อหนังได้หลุดเป็นริ้วแล้วนางตัดสินใจว่าควรรีบตามไปจะดีกว่าทว่านางก็ยังเอ่ยปากถามระหว่างทางยามนี้เจ้าพยัคฆ์จอมพูดมากกลับเก็บปากเก็บคำ จนมาถึงห้องบรรทมชินอ๋องตามมานี่นางมองสบตาเจ้าของรับสั่งแล้วมองพยัคฆ์ทมิฬมันไม่ขยับเขยื้อนแต่พยักหน้าให้นางตามเข้าไป พระองค์จะให้หม่อมฉันทำอันใดหรือเพคะนางเอ่ยถามยังอดไม่อยู่ความสงสัยทำให้นางระแวดระวังตัวโดยไร้เหตุผลจึงทิ้งระยะห่างจากร่างสง่างามเบื้องหน้ามากขึ้นเป็นเท่าตัวแม้นางจะก้าวเข้ามาในห้องแล้วก็ตาม เจียหูหมุนกายกลับมองศพดวงตาหงเขาย่อมสังเกตเห็นท่าทีระวังตัวของอีกฝ่ายแต่เขาจะแยแสมันไปเพื่ออันใดในเมื่อหากเขาคิดจะทำอันใดแค่เปล่งเสียงร้องออกมานางยังไม่มีโอกาสร่างสูงก้าวต่อไปยังช่องทางลับดวงเนตรดุดันปลายมองให้อีกฝ่ายตามเข้ามาซ้ำยังเจือไปด้วยท่าทางบังคับขู่เข็ญอยู่ในทีทำให้คนที่ระวังตัวอยู่แล้วหายกลัวเป็นปลิดทิ้งนางคิดไปได้อย่างไรกันนะว่าท่านอ๋องจะลวงนางมาทำไม่ดีไม่ว่าจะฆ่าทิ้งหรือขืนใจล้วนเป็นความคิดโง่งมอีเหลียนถอนหายใจแล้วเดินตามอีกฝ่ายลงไปด้านล่างแท่นค่ายกลทำให้นางเบิกตากว้างด้วยความสนใจ นี่เป็นค่ายกลป้องกันเมือง คำกล่าวของชินอ๋องบ่งบอกว่านางคาดเดาได้ถูกต้อง เอาหยกของเปิ่นวางออกมา แต่คำกล่าวถัดมากลับทำให้นางระวังตัวยิ่งกว่าตอนกลัวว่าเขาจะถูกท่านอ๋องหลอกมาทำไม่ดีมือบางยกขึ้นกุมบริเวณที่มีหยกทันทีและถอยออกไปจนพ้นเงื้อมืออีกฝ่ายท่าทีนั้นทำให้คิ้วคมกระตุกอย่างสะกดกลั้นเจียหูรู้สึกราวกับตนเองกลายเป็นผู้ชอบชิงของผู้อื่นทางที่มันเป็นของเขาดวงเนตรดุดันจึงมองด้วยท่าทีทรงอำนาจเอ่ยรับสั่งเสียงเด็ดขาด บอกให้เอาออกมาก็เอาออกมา หรือจะให้เปิ่นวางหยิบเอง ดวงตาวาวรถบ่งบอกว่านางไม่ควรล้อเล่นกับเส้นอารมณ์ของท่านอ๋องแม้นางจะไม่อยากคืนในตอนนี้แต่ชีวิตก็สำคัญกว่า หยกสีนิลถูกนำออกมาก่อนเจ้าของที่แท้จริงจะรีบนำไปวางบนแท่นค่ายกลเคลื่อนตัวเล็กน้อยพร้อมกระแสปราณที่หมุนวนเป็นตัวอักษร เกราะประตูเมืองกำแพงภายในเมืองอีเหลียนอ่านแล้วอดที่จะงุนงงไม่ได้แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของห้องย่อมเข้าใจดี หากมีทหารแคว้นห้วนมาโจมตีที่นี่ให้เข้ามาอยู่ในห้องนี้และเปิดใช้ค่ายกลเสีย ดวงเนตรดุดันหันมามองศพกับอีกฝ่ายด้วยท่าทีจริงจัง สิ่งที่เจ้าต้องปกป้องก็คือประตูเมือง เจียหูเอ่ยบอกแล้วหันไปหยิบแผ่นหยกออกมาด้วยปราณของอีกฝ่ายมีเพียงที่เดียวที่จะขับเคลื่อนค่ายกลได้แล้วยันเอาไว้จนกว่าเขาจะกลับมา ค่ายกลส่วนของกำแพงอีฉายสามารถควบคุมจากที่กำแพงได้เพราะแบบนั้นเมืองเป่าจึงยากที่จะยึดเพราะภายใต้กำแพงซุกซ่อนเข็มเป็นกลไกเอาไว้เกราะที่ป้องกันเมืองต้องอาศัยพลังปราณมากเกินไปส่วนการโจมตีภายในเมืองจะกระทำก็ต่อเมื่อจำต้องทิ้งเมืองข้อเสียของค่ายกลนี้คือหากจะควบคุมทั้งหมดจำต้องใช้ผู้ที่มีปราณมากเช่นเขาแต่ถึงแบบนั้นค่ายกลนี้ก็เป็นความลับมีเพียงลี่หูและคนสนิทมือหนาวางหยกลงบนมือบางที่ยื่นมารับก่อนจะออกแรงกระชากร่างบาง เข้ามาจนลมหายใจจะหล่นลดใบหน้าอีกฝ่ายรับสั่งทรงอำนาจเอ่ย หากยังกล้าเอาเรื่องนี้ไปเอ่ยกับผู้อื่น เปิ้นวางจะตัดลิ้นเจ้าเสีย อีเด็ดกระพริบตาปริบๆท่าทีของท่านอ๋องค่อนข้างจะน่ากลัวแต่นางกลับไม่กลัวเลยพอรู้สึกแล้วกับเป็นคำขู่ที่ไร้ประโยชน์สำหรับนางดวงตาหงจ้องมองศพดวงตาคมนิ่งไม่สนลมหายใจอุ่นที่ใกล้ชิด พระองค์กำลังขอให้หม่อมฉันช่วยเหลือพระองค์หรือเพคะ เจียหูนิ่งงันเขาไม่อาจกล่าวออกมาและไม่รู้เสียได้ซ้ำว่าตนเองในยามนี้รู้สึกเช่นไรแต่ดวงตายังคงจ้องมองอีกฝ่ายนิ่งรอยยิ้มชวนมองถูกส่งมาก่อนจะร่องรอยวิบวับในดวงตาที่อีกฝ่ายบ่งบอกเขาว่าตัวปัญหาตรงหน้ากำลังจะแผลงฤทธิ์อีกแล้ว หม่อมฉันมีผลงานใหญ่ใช่หรือไม่เพคะ เหตุใดที่อย่างนี้จึงฉลาดนักเจ้าอีเหรียญผู้นี้นางมิใช่สตรีหน้าหนาธรรมดาแต่นางยังร้ายกาจเจ้าเล่ห์ยิ่งกว่าใคร หากข้าไม่เปิดเจ้าก็ยังเป็นแค่ตัวไร้ประโยชน์ รับสั่งเด็ดขาดก่อนจะผละออกจากห้องลับแต่คนที่เล็งเห็นหนทางหาประโยชน์ใส่ตนกลับเร่งติดตามชวนให้ปวดหัวเป็นอย่างยิ่งแต่หากใช่หม่อมฉันย่อมมีผลงานเพิ่มเช่นนั้นคงเหมาะสมหากหม่อมฉันจะขอสิ่งตอบแทนจากพระองค์บ้างเล็กน้อย นางยังกล้าบอกว่าเล็กน้อยเจียหัวสยะยิ้มยามปลายสายตากลับมามองอีกฝ่าย สิ่งตอบแทนเหตุใดไม่ลองไปขอน้องชายเปิ่นหวังเล่า อีเดียนอดที่จะทำหน้างองง้ำใส่แผ่นหลังกว้างของผู้ที่หมุนกายเดินออกไปไม่ได้มีหรือที่พระองค์จะไม่รู้ว่านางไปร้องขอกับฮ่องเต้ไม่ได้หากทำได้นางจะปกปิดตนเองไปเพื่ออันใดกันแต่อย่างไรเสียนางย่อมไม่ยอมเสียประโยชน์ใบหน้างดงามฉายแววไม่ยอมแพ้ อย่างไรเสียหม่อมฉันก็มีผลงานหลายอย่างนะเพคะ ฉะนั้นหม่อมฉันควรจะทูลลาไปขบคิดให้รอบคอบมิให้สูญเสียประโยชน์แม้เพียงนิดหม่อมฉันทูลลาเพคะ นี่นางต้องใช้ความหน้าหนาไม่น้อยแต่นางไม่นึกถึงตนเองย่อมไม่ได้แม้ว่าชินอ๋องจะไม่โยนนางเอาไว้ข้างทางก็ตาม ปัจจุบันหลังจากวางแผนรับมือของเจี้ยหูสองชั่วยามค่ายของทหารแคว้นเฟิ่งฝูก็ถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวแน่นอนว่าอีกฝ่ายไม่อยากให้เหล่าทหารได้พักกันอย่างเต็มที่ยิ่งในสถานการณ์ที่สูญเสียผู้บัญชาการไปถึงสองคนแม่ทัพหนานซุนฉางยอมต้องนำทัพด้วยตนเองเป้าหมายของพวกเขามิใช่จะเอาชนะเบ็ดเสร็จแต่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับแคว้นทหารเฟิ่งฝูทำลายขวัญและกำลังใจอีกฝ่ายพร้อมทั้งสร้างความฮึกเหิมให้กองทัพตนเองแผนการจู่โจมฉับพลันไม่ใช่แผนการใหม่สำหรับการรบก็ไม่ใช่จะใช้ไม่ได้ผลแต่นั้นคงต้องดูความคิดของผู้ที่ผ่านการรบหลายสิบปีเสียก่อนว่าจะมองออกและคิดแบบเดียวกันหรือไม่เจียหูย่อมคิดได้ว่าตนเองอยากบดขยี้อีกฝ่ายยามที่ขวัญกำลังใจทหารแคว้นห้วนสั่นคลอนเนื่องจากรองแม่ทัพถูกเขาบาดศีรษะสามที่ปรึกษายังถูกขังอยู่ในเมืองเป่าแต่เขาคิดได้อีกฝ่ายจะไม่รู้หรือว่าการจู่โจมฉับพลันกับทหารที่เพิ่งผ่านการเดินทางมาหลายวันใช้ได้ผลดีงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยสุราที่ถูกจัดขึ้นแต่สุราเจือจางจนไม่อาจรู้รสต่อให้ดื่มไปจนถึงเช้าทหารเขาก็ยังไม่เมา ทั้งหมดก็เป็นเพียงการจัดฉากเพื่ออีกฝ่ายคิดว่าเขาเหิมเกริมและนิ่งนอนใจเพราะเอาชนะมาได้หลายคราแต่เจี้ยหูไม่ใช่คนที่พึงพอใจกับเรื่องสามัญเช่นนี้ยามที่เมืองเป่าถูกยึดทำให้เจี้ยหูรู้สึกดีกว่านี้ ในนั้นหมายถึงว่าเขาได้วางแผนซับซ้อนและพยายามกระเสือกกระสนเสียบ้างมิเช่นนั้นใจเขาก็ไม่รู้สึกอันใดเลยเพราะมันแทบไร้ความรู้สึกมาตลอดตั้งแต่เขายังเล็ก บรรยากาศการสู้รบที่เต็มไปด้วยความน่าหวาดหวั่นและกลิ่นอายของความตายสำหรับผู้ที่ไม่เคยพบเจอสงครามทำให้อีเหลียนไม่อยากรับรู้เท่าใดนักนางนั่งนิ่งมองพยัคฆ์ทมิฬที่เดินอยู่ข้างกายนาง เชาหมีต้องไปกับท่านอ๋องหรือ บางทีนางอาจจะคาดหวังให้ลีหูไม่ไป ไม่จำเป็น แล้วนางก็ได้คำตอบที่ทำให้สบายใจลงหลายส่วนแต่ความกังวลที่ยังคงอยู่ทำให้นางจำเป็นต้องถามไทยเกี่ยวกับความปลอดภัยของชินอ๋องแต่ดูเหมือนเจ้าพยัคฆ์นี่จะไม่แยแสเท่าใดนัก ข้านึกสภาพตอนเขาแพ้ไม่ออก นั่นเป็นคำตอบที่อีเหลียนได้รับนางรู้สึกเหมือนไม่อยากเชื่อที่พระองค์ไม่เคยพ่ายแพ้ในการสู้ศึกมาก่อนในเมื่อนางเห็นแล้วว่าสงครามมันช่างหาสิ่งแน่นอนได้ยากเหลือเกินนางถามถึงยามที่ท่านอ๋องถูกพิษจนเกือบจะฆ่านางครั้งแรกลีหูบอกว่านั่นไม่ได้เรียกว่าพ่ายแพ้พอท่านอ๋องฆ่าผู้ที่คิดทำร้ายพระองค์ทิ้งหมดก่อนที่จะรู้ว่าถูกพิษพวกที่ติดตามพระองค์ทีหลังย่อมเป็นพวกที่มาสมทบในยามนี้หญิงสาวย่อมต้องอยากให้พระองค์ชนะอีกครา เพื่อที่ตนไม่ต้องใช้หยกเพื่อปกป้องเมืองเป่าลีหูบอกว่าค่ายกลบางอย่างก็เป็นความลับสำผู้ที่สามารถใช้ได้ยังมีเพียงฉินอ๋องแต่นางที่มีหยกของพระองค์ย่อมสามารถเปิดกลไกได้เช่นกันแต่หากมีข่าวแพร่ออกมาว่าฉินอ๋องซุกซ่อนกลไกลับอะไรเอาไว้ลิ้นนางย่อมถูกตัดทิ้งอย่างแน่นอนเพราะชื่อเสียงของฉินอ๋องมีมากเกินไปจะเรียกว่ามากเสียยิ่งกว่าฮ่องเต้ก็ไม่ผิดนักฟังแล้วนางย่อมจับใจความได้รางๆแล้วเช่นนี้การที่นางร้องขอให้ท่านอ๋องช่วยเหลือจะเป็นเรื่องที่ถูกแน่หรือ คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันยามขบคิดนางอยากเอาหัวโขกกำแพงเสียจริงเหตุใดหาทางเท่าใดก็รู้แต่มีข้อจำกัดมาบีบนางเหมือนลูกไก่ในกำมือคนอื่นไปเสียหมดเช่นนี้ บัดซบสิ้นดี จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ